ในปี 2566 ที่ผ่านมาถือเป็นปีทองของวงการภาพยนตร์ไทยอีกครั้ง เพราะนอกจากจะมีภาพยนตร์เข้าฉายมากถึง 54 เรื่อง โดยมีภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทะลุ 100 ล้านบาทมากถึง 4 เรื่อง ได้แก่ขุนพันสาม สัปเหร่อ ธี่หยด และโฟร์คิง 2 ล่าสุดสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม จัดงานแถลงข่าวงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 32 ประจำปี 2566 จัดขึ้นที่ SF World Cinema โดยในปีนี้มาในคอนเซปต์แสงแห่งกันและกัน ซึ่งไอเดียมาจากแสงแห่งศรัทธา ที่ผู้สร้างหนังและผู้ชมภาพยนตร์ต่างร่วมกันรักษาและสอดส่องดูแล เปรียบได้ดั่งความร่วมมือร่วมใจในกันและกัน เพื่อก้าวไปสู่ยุคทองครั้งใหม่ของหนังไทยต่อไปครับ
สมาพันธ์ก่อนค่ะ ครั้งนี้ค่ะเป็นสุพรรณหงส์ครั้งที่ 32 แล้วค่ะได้ประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วปีนี้เป็นยังไงบ้างคะกับผลการคัดเลือกค่ะ
ครับ
กับทีมงาน
ผมว่าก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ กรรมการทำงานอย่างค่อนข้างหนักแล้วก็ ตัดสินใจยากนะครับในการเลือก จะสังเกตเห็นแต่ละหลายหลายรางวัลเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีความ เด่น ในแต่ละ รางวัลที่มันแตกต่างกันกับแต่ละเรื่องนะฮะครับตรงนี้ก็เป็นปีที่ยากพอสมควรอีกปีหนึ่งครับ
ปีนี้ก็มีรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นมาหลาย ๆ รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็สำหรับปีนี้เองเนี่ยฮะที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาคือ1รางวัลหนังสารคดีนะครับซึ่งปีนี้จะมีหนังด้วยกฎเกณฑ์ของเราคือว่าถ้ามีหนังสารคดีครบ3เรื่องหรือมากกว่านั้นเนี่ยก็จะมีการประกวดขึ้นมานะครับอันที่2คือ เรื่องของ Popular Vote นะครับปีนี้ก็จะเป็นปีที่เปิดโหวตโดยที่ ผ่านระบบ LINE นะครับแล้วก็ติดตามทางช่องทางของ เพจ Facebook ของทางสมาพันธ์ภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีรางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งที่พิเศษอีกรางวัลก็คือมอบให้กับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของปีนี้ปีที่ผ่านมาครับ
การเข้ามาของรางวัลเพิ่มเติมอะค่ะช่วยทำให้สุพรรณหงส์มันสมบูรณ์แบบยังไงบ้าง
ครับ คือผมว่า ด้วย เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปความหลากหลายของภาพยนตร์ที่มันมากขึ้นแล้วก็ความต้องการของคนที่มากขึ้น นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้รางวัลเราเนี่ยครอบคลุมทุกกลุ่มนะครับของที่มีส่วนร่วมกับภาพยนตร์ให้มากที่สุดครับ
อืม
ครับ
อย่างเกณฑ์การพิจารณาในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะยากไหมคะ
คือเกณฑ์เนี่ยสมาพันธ์เรามีเกณฑ์เฉพาะของเราอยู่แล้วนะครับว่าภาพยนตร์ที่เข้าฉายนะครับในวงกว้างนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ที่ มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างชัดเจนและสามารถที่จะติดตามในเพจของสมาพันธ์ได้นะครับแล้วก็ เราก็ได้เชิญ ผู้ที่มีความรู้เฉพาะทางแต่ละทางเนี่ยเข้ามาคัดเลือกนะครับอย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ยเราก็มีทั้งโปรดิวเซอร์ผู้กำกับนะครับถ้าทางด้านเสียงเราก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเสียง มาโดยเฉพาะทางภาพเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาพมาโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างของชิ้นงานนะฮะมีการอธิบายได้ว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นแสดงว่าแต่ละรางวัลนี้ก็มีผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านนั้นๆโดยเฉพาะเลยมาตัดสินใช่ไหมครับพี่บอก
ใช่ใช่ครับในการคัดเลือกก่อนเข้าในเบื้องต้นนะฮะเราก็มีการ หาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็เชิญท่านมานะครับแล้วก็มา เรื่องไหนที่เหมาะสมที่จะเข้ารอบในการที่จะมีเป็นนอมินีในการคัดเลือก5เรื่องครับ
เข้มข้น
ยากไหมยากไหมเออเข้มข้นยากขนาดไหนมันปีนี้มันปีที่ผ่านมามัน50กว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือก็ค่อนข้างยากฮะซึ่งบางเรื่องเองเนี่ยผมว่าบางรางวัลเองเนี่ย มันก็มีการตัดสินถึง2รอบ3รอบเพราะว่ามันมีรางวัลที่มัน <coughs> เท่ากันบ้างนะครับก็ต้องให้กรรมการช่วยไปตัดสินใหม่ กลับมาครับ
แล้วอย่างภาพยนตร์ที่มีการฉายในสตรีมมิ่งเป็นที่พูดถึงกันมาตลอด
ครับ
ปีนี้เองเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้
ก็ชัดเจนฮะว่า ด้วยสมาพันธ์ภาพยนตร์เนี่ย เราต้องการส่งเสริมภาพยนตร์ที่ ฉายครบวงจรแล้วกันนะฮะว่า1รูปในการที่เป็น window แรกเลยก็คือโรงภาพยนตร์นะครับถ้าภาพยนตร์ที่ไม่ได้เข้าฉายโรงภาพยนตร์เราก็ขออนุญาตนะครับครับ
จริงๆในที่ประชุมมีการพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างไหมครับ
พูดคุยถึงเรื่องนี้กันบ้างไหม
ผมว่าตรงนี้เรามีการพูดคุยด้วยแล้วก็มันเป็นสากลนี้ปฏิบัติแล้วกันนะฮะเป็นสากลปฏิบัติก็ปฏิบัติกันในแนวทางนี้เหมือนกัน ครับ
มันจะอาจจะมีดราม่าหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกไหมครับกังวลไหมครับตรงนี้
ผมว่า เราไม่ได้กังวลนะฮะเราค่อนข้างที่จะชัดเจนในหลักเกณฑ์ของเราแล้วก็ผมว่าเราสามารถที่อธิบายได้ นะครับในว่าทำไมเราคิดมีแนวคิดแบบนี้นะครับเราไม่ได้ปิดกั้นในแง่ของ คนในอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าอุตสาหกรรมเนี่ย เราสนับสนุนเราก็ควรจะสนับสนุนในการลูปของมันให้ครบนะครับไม่นั้นมันก็จะมีช่องว่างที่มันหายไปนะครับครับ
กลยุทธ์สำคัญที่ทำให้สุพรรณหงส์ยังคงเป็นรางวัลที่ วงการบันเทิงเองให้ความสนใจแล้วก็อยากจะได้รางวัลนี้มาเพื่อครอบครองมากๆเลยเหมือนกันคืออะไรอะครับ
ผมว่าเรามีมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วกันฮะแล้วก็เป็นรางวัลที่พิสูจน์ มาตลอด32ปีนะครับที่ประกวดมาเนี่ย นะฮะเราค่อนข้างมีมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะสูงและเป็นที่ยอมรับ นะฮะว่าสิ่งที่เราตัดสินออกมาเนี่ย มันก็ตอบคำถามได้หมด นะครับสำหรับรางวัลที่ ผู้ใดที่สมควรจะได้ในปีนั้นๆนะครับ ครับ
พี่ขอฝากถึงผู้ได้รับรางวัลแล้วกันค่ะล่วงหน้าเลยค่ะต้องยังไงบ้างคะมีความรู้สึก
ก็
ใจกับปีนี้ยังไงบ้าง
อันดับแรกก็ขอเชิญนะครับแฟนๆภาพยนตร์ไทยทุกท่านนะฮะ นะครับก็ท่านชอบเรื่องไหนนะฮะยังมีโอกาสในการโหวตภาพยนตร์ ยอดนิยมของคนดูนะฮะก็ Popular Vote สำหรับสุพรรณหงส์เนี่ยก็ติดตามในเพจของ Facebook ได้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่ได้เสนอเข้าชิงภาพยนตร์สุพรรณหงส์ปีที่32ครั้งที่32นี้นะครับแล้วก็ วันที่29นะครับกันยายนนะฮะติดตามได้ที่ True for You นะครับช่อง True for You นะครับแล้วก็ ถ้า <coughs> ท่านใดชอบอะไรก็มาแสดงความคิดเห็นได้นะฮะในแฟนเพจของไทยสุพรรณหงส์นะครับ Facebook นะครับมีอะไรติชมได้นะครับฝากได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านยังสนับสนุนหนังไทยต่อไป นะครับเรื่อยๆครับ
ขออนุญาตถามพี่ของปีนี้เธอกับฉันกับฉันเข้าชิงเยอะมากเหมือนกัน11รางวัลจาก17 รางวัลอันนี้คือมีการพิจารณากันยังไงบ้าง
ครับ ครับ ผม ไม่ได้เป็นกรรมการนะฮะผมเป็นแค่คนอำนวยการให้กรรมการตัดสินนะฮะผมว่ามันก็พิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่า
ค่ะ
หนังที่ มีคุณภาพแล้วกันในสายตาของกรรมการและผู้ชมซึ่งรายได้ก็โอเคระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผมว่าหนังเรื่องนี้ในมุมมองผมเองนะฮะก็มีความพิเศษ ทั้ง ในการบันทึกเหตุการณ์ ในปี 40 ที่ผ่านมานะครับใช้เทคนิคพิเศษในการย้อนกลับไปถ่ายได้นะครับใช้เทคนิคในการสองคนเล่นยังไงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ เป็นอะไรที่ ยากสำหรับนักแสดงแล้วก็ทีมงานในการเตรียมงานเรื่องพวกนี้ในการที่จะถ่าย double หรือถ่ายอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ผมคิดว่ากรรมการคงเห็นอะไรบางอย่างตรงนั้นในที่ผมเดานะฮะ <laughs> ฮะก็
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นักแสดงนำค่ะ
ฮะ
อ่าต้องบอกว่า
ก็ก่อนอื่นแสดงความยินดีกับน้องก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เข้าชิง
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าแค่ได้ชิงก็บุญแล้วครับ
ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
จริงๆครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากเลยไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะนึกถึงกันขอบคุณมากครับ
โอ้ ไม่ได้นึกถึงนะจริงๆคือความสามารถของน้องจริงๆ
ขอบคุณทุกคนเลย
ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับก็เป็น
ว่า
หนังที่ผมพยายามทำอย่างเต็มที่ครับจริงๆต้องบอกว่าทุกเรื่องผมทำเต็มที่
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยครับที่ทุกคนเล็งเห็นถึงศักยภาพในการแสดงของผมด้วยครับผมก็เลยรู้สึกขอบคุณและเป็นบุญจริงๆครับขอบคุณมาก
มองของรางวัลสุพรรณหงส์สำหรับพีเองเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหจริงๆแล้วมันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ครับตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็จะได้ยินมาแต่ตอนเด็กๆผมจะนึกว่าเป็นรางวัลคนแข่งพายเรือครับ ต้องขอโทษจริงๆนะตอนเด็กๆผมคิดว่าเป็นรางวัลของคนที่แข่งพายเรือเพราะว่าจะมีเพลงสุพรรณหงส์ชาทรงผู้ห้อย
อ่า
แต่คราวเนี้ยพอเราได้ทราบอ๋อว่าเป็นรางวัลของการแสดงมันยิ่งรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากจะรู้จักรางวัลนี้มากขึ้นครับผม
ครับ ขอบคุณมาก
ครับ
เมื่อก่อนเคยกล้าฝันไหมครับว่าวันหนึ่งจะได้รับรางวัลนี
วันหนึ่งเราจะมารับรางวัลนี้
้
ใช่ครับใช่ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับผม ต้องก็อย่างต้องที่บอกไปครับว่ามันเซอร์ไพรส์ครับ แล้วก็ตื่นเต้น
แอบลุ้นไหมคะ
จริงๆเราไม่ควรจะคาดหวังกับอะไรครับผมแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นบุญมากแล้ว
กับรายชื่อผู้เข้าชิง54ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โหทุกคนเก่งกันมากครับทุกคนมีความสามารถหมดครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นรายชื่อแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นบุคคลคุณภาพทุกคนครับผม
อืม
มีนำชายมีโฟคิงมาสองคน
สองคน
ครับผมใช่ครับมีพี่แหลมด้วย ครับผม
อ่าเป็นไงตอกย้ำนะคะว่านักแสดงของเรื่องนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ต้องบอกว่าทุกเรื่องครับไม่ธรรมดา ใช่ครับ
สำหรับโฟกิงเองมิกเป็นยังไงบ้างกับการแสดงที่ผ่านมาเรารู้สึกว่า
สนุกครับ
พยายามขนาดนี้เราคาดหวังไปถึงรางวัลไหมในตอนแรก
คือความพยายามเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เรา achieve ในสิ่งที่เราต้องทำฮะแต่สิ่งสำคัญในการทำงานก็คือความสนุก
ค่ะ
หรือว่า passion ครับ passionate เนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากและการ execute มัน ในการทำการบ้านต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับเราต้องฝึกซ้อมกันเยอะครับผมแล้วก็ทำการบ้านกันเยอะมากครับก็เลยรู้สึกดีใจที่ทุกคนเล็งเห็นถึง คุณค่าของการทำงานตรงนี้
ผลลัพธ์การแสดงของมิกเองมิกได้เห็นไหมครับว่ามันได้ส่งต่อไปถึงคนที่ได้ชมยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยนะครับที่ มันเป็นประเด็นในการพูดถึงในแง่ของการแสดงและแง่ของบทบาทด้วยครับ
ค่ะ
ที่ผู้คนจะได้พูดว่าโอเคเรามีบุคคลลักษณะแบบนี้อยู่ในสังคมเราแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรให้เกิดบุคลากรหรือสังคมที่ดีขึ้นนะครับจากการที่เราได้เห็นถึงกระจกสะท้อนหนังอ่ะผมคิดว่ามันเป็นกระจกสะท้อนหลายๆอย่างครับผมทำให้เราได้เห็นถึงเรียลิตี้มากขึ้นครับ
ค่ะ ครับขอบคุณผู้ใหญ่ละกันครับที่เสนอชื่อมิกเข้าเป็น
ใช่ครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่นึกถึงกันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ
พี่หว่องขาฝากติดตามครับพี่
ก็ ฝากนะครับทุกท่านนะฮะวันที่ 29 กันยายนนะฮะสุพรรณหงส์นะครับเราจะมีการจัดประกาศรางวัลนะครับขึ้นที่โรงภาวลัยนะครับสยามพารากอนครับแล้วก็มีการถ่ายทอดที่ช่อง True for You นะครับก็รบกวนทุกท่านติดตามด้วยครับก็ถ้าชอบเรื่องไหนนะฮะยังมีรางวัลให้โหวตนะครับไปโหวตนะครับภาพยนตร์ที่ท่านรักนะครับในเพจ Facebook ของ สมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาตินะครับ